สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเอ่อ Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาตอบคำถามทางบ้านกันนะครับแล้วก็มาเล่าถึงประเด็นเกี่ยวกับ Monster Awake ขั้นสองคือช่วงเนี้ยหลังๆเนี่ยผมได้รับคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ Monster Awake ขั้นสองเยอะมากๆว่าพี่ผมควรจะไปยังไงต่อดีนะครับแต่อันนี้ไม่ได้บอกก่อนว่าไม่ได้เชียร์ให้ทำตามนะครับแค่จะมาไกด์ ไอ ดี เด็กแล้วกันนะครับว่า ไอ ดี เด็กตอนนี้จะเดินทางไปทางไหนยังไงบ้างแล้วก็ Awake ขั้นสองตัวนี้คือแบบทำยังไงกับน้องบ้างนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันนะครับผมอันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอ ดี เด็กเนี่ยเป็น สมัยเนี้ยคือมันทำ Monster Awake ขั้นสองง่ายมากแล้วก็ประหยัดทรัพยากรมากๆเลยนะครับเราสามารถทำ Monster Awake ขั้นสองเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเนี่ยแทบจะครบทุกตัวได้เลยมันมันได้ Monster เยอะเออมันได้ตัวของสิทธิพิเศษไปตรงเนี้ยเยอะมากๆนะครับผมอ่ะอย่างตัวของ ไอ ดี วัน เองอะครับ <coughs> Awake ขั้นสองตอนนี้ผมทำถ้าเป็นถ้าพูดกันเปรยๆก็คือ Monster Awake ขั้นสองที่เป็นผู้เล่นเริ่มต้นควรมีอ่ะผมทำใกล้จะครบทุกตัวแล้วเพื่อนๆอย่างอินุน้ำอย่างเงี้ยลูลูอย่างเงี้ยที่เราสามารถใช้ตัวของเอ่อลูลูเนี่ยในการคอนเทนต์ บี เจ เนาะอ่ะแล้วก็ทิฟฟอนไฟเงี้ยที่ที่ผมใช้นะครับผมแล้วก็อินุไฟเงี้ยที่ใช้นะครับผมรวมถึงในเรื่องของแมวลมอย่างเงี้ยที่ใช้ทิฟฟอนแสงครับผมแล้วก็แม่มดแม่แม่แม่มดมืด เอ่อตัวของอินุมืดนะครับผมแล้วก็ตัวของกิมธาตุไฟคือผมมีการ awake monster ที่เป็น stat พื้นฐานหรือแบบ stat พื้นฐานของผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยมีเอามาเยอะมากๆแล้วนะครับผมทีเนี้ยโปรเจกต์ที่ผมกำลังจะ awake ต่อไปก็คือจะเป็นตัวของเอ่อน้อง อินุกามิธาตุน้ำอีกสองตัวนะครับคิดว่าน่าเสร็จภายในวันนี้นะครับผมอินุน้ำเนี่ยจริงๆทำไมผมถึงต้องทำโปรเจกต์อินุน้ำทั้งสามตัวคือต้องยอมรับก่อนว่าอินุน้ำทำ rune ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือทำง่ายมากนะครับอ่าคือด้วยความที่แดดสังเกตอินุน้ำตัวแรกเนี่ยผมทำ stat ถึงแล้วนะครับทุกคนเนี่ยสองสี่เจ็ดสามนะซึ่งทำง่ายมากนะผมอ่าโดยที่ใช้ rune แบบ rune กาดสองเซตนะครับผมแล้วก็เป็น rune มั่วเซตหนึ่งนี่ประมาณนี้มันทำไม่ยากทุกคนมันทำไม่ยากจริงๆแต่ก็ทำไม่ง่ายเช่นเดียวกันนะครับทีเนี้ยตัวของสามนุเนี่ยเราเอามาใช้ใน moment แบบไหนยังไงบ้างพี่วันนะครับ คืออินุเนี่ยมันเป็นสามนุเนี่ยมันช่วยนะประหยัดเวลาทุกคนมันประหยัดเวลาในการลงในเรื่องของหอ normal นะครับหอ normal ของเราเนี่ยผมจะใช้เป็นสามนุแล้วก็หนึ่งแวมนะครับใช้เป็นสามนุแล้วก็หนึ่งแวมในการที่จะเอามาเล่นในคอนเทนต์หออันดับแรกก่อนคือหอนะครับอันดับที่สองเวลาที่เราเจอดันลับทุกคนเวลาที่เราเจอดันลับอะไรบางอย่างนะครับอย่างดันลับอินุมืดอินุเออกิฟฟอนไฟหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นดันลับเนี่ยแล้วเราใช้ทีมสามนุเนี่ยมันเคลียร์เวลาได้ค่อนข้างไวแล้วก็ดีกว่าดังนั้นนะผมก็เลยจะเอา awake ตัวของอินุเนี่ยมาเป็นตัวที่ เป็นตัวที่ที่เอ่อสามแล้วก็สี่นะครับผมอินุเนี่ยผมจะรีบ awake เลยนะครับผมเออสองแล้วก็สามนะครับผมอ่ะจะทำอินุนะครับผมทั้งหมดเอ่อสามตัวแล้วนะครับคิดว่าน่าจะจบโปรเจกต์อินุประมาณเนี้ยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าไอเด็กตอนเนี้ยนะครับผมคือมัน มันมาไวมากนะครับไอดีเด็กมันมาไวกว่าที่วันคิดเยอะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการโปรเจกต์การทำทีมไวซึ่ง phase การทำทีมไวเนี่ยไม่ใช่ว่าวันสองวันเราทำได้เป็นไปได้ยากมาก ถ้าคุณไม่ขยันจริงๆนะไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะทุกคนเป็นไปได้ แต่ว่าเราต้องขยันมากๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันพอใจกับทีมที่วันลงแล้วนะครับผมซึ่งไอดีเด็กเนี่ยตอนนี้คือมันลงหลายๆอย่างได้ไวมากๆทุกคน อย่างโกเลมอย่างเงี้ยก็นาทีกว่าเออมังกรนาทีกว่านะครับในโคโพลิสนาทีกว่า ซึ่งมันถือว่าอยู่ใน phase ที่เรารับได้นะครับผมแล้วก็ตัวของโถงวิญญาณเนี่ยก็เริ่มขยับพัฒนาใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมอ่ะ คือภาพรวมของทีมฟาร์มเราตอนนี้มันค่อนข้างที่จะอิ่มเอมละก็ครบสมบูรณ์มาก รวมถึงโปรเจกต์ในเรื่องของคอนเทนต์ B จง บี เจ เนี่ยมันก็ทำได้หมดแล้วเรียบร้อย คือมันอยู่ในช่วงแบบเฮ้ยเราไม่ต้องดิ้นรนแล้วก็ไม่ต้องหาอะไรมากมายแล้วเนี่ยผมต้องการเร่งเวลา ไอ ดี เด็กเนี่ยให้มันไวขึ้นมากๆทุกคนเร่งเวลา ไอ ดี เด็กให้มันไวขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจบหอ การจบหอเนี่ยผมมีการปูทางไปในเรื่องของหอ hard แล้วเรียบร้อยหอ hard เนี่ยเราจะใช้ตัวของแม่มดมืดเนี่ยเป็นการสแปมทีมพิษเรื่อยๆนะครับอ่ะแล้วก็มีการที่จะมีการ dodge พิษจากตัวของทีมไฟนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าคือตอนนี้มีการปูคอนเซปต์ของ monster ไว้ค่อนข้างเยอะแล้วเรียบร้อยนะครับผม ไว้ไว้แบบไว้แบบเยอะมากนะครับผมแล้วก็มาบอกแล้วกันว่าเผื่อใครที่ตามมันอยู่นะครับแบบเฮ้ยมีนะคนที่ทำ monster เป๊ะๆตามวันแล้วไม่ว่าจะเป็นเอาไว้ขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยแกทำตามวันเป๊ะๆเลยเนี่ยอันนี้มีอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยเหตุผลที่ผมจะเอา awake อินุทั้งสองตัวเนี่ยเป็นแบบนี้นั่นเองนะว่าเอ้ยจะเอามาเล่นในคอนเทนต์ตัวของเอ่อพวก หอที่มันกำลังจะรีในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของเอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อตัวของดันลับอะไรประมาณนี้เป็นตัวที่จะเอามาเคลียร์ให้ไวขึ้นทีเนี้ย เผื่อหลายคนไม่อินนะครับเผื่อหลายคนไม่อินพี่ผมไม่อินกับ ผมไม่อินกับไอตัวของอินุสามอินุเลยอะพี่ผมผมจะเอา awake ตัวไหนต่อไปดีนะครับถ้าสมมติว่าอ่าเดี๋ยวไล่ทีละธาตุเลยถ้าผมสมมติว่าเพื่อนๆทำธาตุไฟตามวันแล้วนะครับผมก็ที่สำคัญที่ควรจะเอา awake นะครับอันนี้จะเป็นคอนเทนต์การตีคนแล้วนะบางคนก็แบบไม่ได้แบบ peak ในเรื่องการตี พี วี อี แล้วนะครับผมเออตีแบบฟาร์มแล้วนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวของเอ่อแฟรงเกนสไตน์ธาตุไฟนะครับผมตัวนี้จริงๆก็เป็น monster Siege War อีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะผมแฟรงเกนไฟนะครับอันนี้อันนี้คือเชียร์เลยนะต่อไปครับค้อนไฟค้อนไฟเนี่ยจริงๆเอามาเล่นในคอนเทนต์แบบหลุมมิติบ้าได้ไอ้บอสหลุมมิติเล่นได้อยู่นะครับตัวนี้เก่งมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นบอกไฟอันนี้สามตัวนี้ผมเชียร์ให้ awake เลยนะผมคือถ้าเป็นธาตุไฟนะอันนี้คือแนะนำให้ awake ทีเนี้ยบางคนก็อาจจะเชียร์พิกแบบเอาเอาพิกซี่มาจุดพิษก็ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนใช้พิกซี่ละน้อยมากนะครับจริงๆน้อยมากๆเลยก็จะก็จะหนักไปทางสามตัวนี้ถ้าเป็นตัวของธาตุไฟนะครับผมต่อมานะครับผมก็คือตัวของธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยถ้าเป็นคอนเทนต์ซีวอลกิวอลเลยก็จะเป็นแบบเอ่อตัวของเอ่อเขาเรียกนะแฟรงเกนสไตน์ครับผมแฟรงเกนสไตน์ธาตุเอ่อธาตุน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของวูฟธาตุน้ำเนี่ยมีสองตัว มี สอง ตัวนะครับผมที่ที่เห็นคนเล่นเยอะๆนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ สอง ตัว แม่แมวแมวน้ำก็เล่นได้ตีคนได้ สาม ตัวนะครับแฟรี่ก็เล่นได้ครับ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ปอบ ธาตุเอ่อปอบธาตุ ปอบธาตุธาตุมืดเออธาตุธาตุน้ำก็เล่นได้ ห้า ตัวธาตุน้ำจากคนจะเล่นเยอะหน่อยนะครับผมจะมีคนเล่นเยอะประมาณหนึ่งหน่อยส่วนเป็นธาตุลม ธาตุลมก็จะเป็นค้อนลมครับค้อนลมนะครับผมค้อนลมวากาบอลลมนะครับวากาบอลลมนะครับอืมแล้วก็จะเป็นตัวของ ธาตุลมก็น่าจะประมาณนี้มีสองตัวที่ที่คนจะ เอาไว้ขั้นสองกันเยอะๆนะครับส่วนธาตุแสง ธาตุแสงก็แฟงแสงได้แฟงแสงได้ไม่แย่นะครับแม่มดแสงได้ถ้ามีนะแม่มดแสงก็เก่งนะครับวากาบอลแสงก็ได้แต่ว่ากาบอลแสงจริงไม่จำเป็นครับไม่เชียร์นะครับไม่เชียร์เลยเอาขึ้นแค่นี้พอนะครับวูฟแสงครับวูฟแสงอืมวูฟแสงได้แล้วก็จะเป็นตัวของชูชูได้ครับผมมา อ่าปอบแสงได้ครับตีซีตีวอลได้นะผมแล้วก็เอาตัวของไออินุแสงก็ได้นะเอาเวคันสองแต่จริงๆก็ไม่จำเป็นนะผม ต่อไปก็เป็นธาตุมืดนะฮะธาตุมืดนี่เยอะนะครับค้อนมืดเองก็ดีกิมมืดเองก็ดีนะครับผมวูฟมืดเองก็ดีอ่าตัวของชาชาเองก็ดีนะครับผมเอาง่ายๆคือมันไปได้เยอะนะครับไปได้เยอะมากนะครับผมสำหรับตัวของฝั่งแสงมืดนะผ้าธาตุนะครับผมอ่ะก็มาเปรยให้แล้วนะครับว่าทำไมไอดีเด็กถึงเลือกที่ตัดสินใจในการทำเป็นตัวของสามนุนะครับผมเหตุผลมีแค่นี้คือต้องการเคลียร์หอให้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ต้องการดันลงดันรับธาตุโดนดันรับบางอย่างที่มันไวขึ้นนั่นเองแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันทำรูนไม่ยากแล้วสำหรับสำหรับตัวของสามนุเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนอะแล้วก็ไอดีเด็กช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมทุกคนอันนี้พูดจริงก็คือไม่ค่อยได้เล่นได้เล่นเฉพาะตอนที่ stream แค่นั้นเลยนะครับไอดีก็จะโตไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ทีมฟาร์มอินุเดี๋ยวถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวผมทำคลิปให้แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ See you next time นะจ๊ะทุกคนแจ๊ะแจ๊ะ